ทคนิคการจำแบบไม่ต้องจำ โดยคุณคาบะชวะชิองเขาเป็นจิตแพทย์ค่ะ จิตแพทย์ของชาวญี่ปุ่นใช้สมองให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะให้ความสำคัญกับ Input กับ Output มากเป็นพิเศษค่ะ ทำยังไงที่เราจะต้องจำแบบที่ไม่ต้องท่องจำ สวัสดีค่ะ ศุภรรัตน์ สุขพุ่มค่ะ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ วันนี้จะมาชวนให้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เทคนิคการจำแบบไม่ต้องจำ โดยคุณคาบะชวะชิองเขาเป็นจิตแพทย์ค่ะ จิตแพทย์ของชาวญี่ปุ่น คือ คุณชิองเนี่ยค่ะ เคยเขียนหนังสือลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็คือ Power of Output เป็นหนังสือที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการจำค่ะ แล้วก็การใช้สมองให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ คือเนื้อหาเล่มนี้ค่ะ มันมีจุดดึงดูดอยู่ว่าทำยังไงที่เราจะต้องจำแบบที่ไม่ต้องท่องจำ โดยเขาให้ความสำคัญกับ Input กับ Output มากเป็นพิเศษค่ะ โดยมองว่า เวลาที่เราอายุมากขึ้น ความแก่เนี่ยทำให้เราจำไม่ได้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ค่ะ เขามองว่า เราเนี่ยสามารถจำได้ ถ้าเราเพิ่มตัวที่เรียกว่าเซลล์สมองหรือเรียกว่า synapse ก็คือการส่งผ่านของ หน่วยความจำหนึ่งไปสู่อีกหน่วยความจำหนึ่งนะคะ ก็หนังสือเนี้ยก็จะบอกว่าทำยังไงเราถึงจะต้องจำได้ จำในลักษณะที่ว่าไม่ต้องท่องทุกตัว ก็เหมาะกับงานในส่วนของเราเนี่ยแหละค่ะ งานนิติกร งานกฎหมาย หรือว่างานที่จะต้องจดจำข้อมูลในลักษณะของสาระสำคัญ เขาบอกว่าเริ่มแรกเลยค่ะ ถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ย ให้เราเริ่มจากดูสารบัญก่อน ดูกรอบนะคะ ทำความเข้าใจว่าเราสนใจเรื่องไหน หนังสือเล่มนึงท่านไม่จำเป็นต้องอ่านทุกเรื่องทุกบทค่ะ อ่านเฉพาะที่สนใจ คุณชิองเนี่ยค่ะ มองว่าถ้าเราอ่านหนังสือ1ชั่วโมงเนี่ย ให้เราซอยค่ะ ทีละ15นาที แบ่งเป็น4ช่วง ท่านจะจำได้มากกว่าอ่านทีเดียว1ชั่วโมง หรือ เวลาทำงานก็เหมือนกันค่ะ แบ่งทำงานเป็นชิ้นย่อยๆ ทำให้เสร็จ และหากมีการตัดสินใจภายในเวลา 20 วินาที หรือ 30 วินาที คุณภาพเท่ากับการตัดสินใจในครึ่งชั่วโมงค่ะ ประการที่2ก็คือต้องจัดระเบียบความคิด จัดยังไงคะ คือหนังสือเนี่ยค่ะ แนะนำว่าทุกครั้งเนี่ยค่ะ ให้เราทำไฮไลท์ ทำสรุปย่อ หรือจัดระเบียบความคิดด้วยการอ่าน แล้วก็เล่าให้คนอื่นฟัง มันก็จะเป็นการจัดระเบียบความคิดอีกแบบหนึ่ง ก็คือการจัดระเบียบความคิดเนี่ยค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำบันทึก การเขียนไดอารี่ การทำเป็นสมุดโน้ต หรือว่าการจดบันทึกง่ายๆ ที่เรียกว่า to do list อันนั้นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ อันที่ 3 เลยก็คือการให้ความสำคัญกับการจำที่เขาเรียกว่าเป็น output เช่น พออ่านแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ท่านไหนชอบ Facebook อ่านแล้วไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน เขาบอกว่าในแต่ละรอบสัปดาห์เนี่ยค่ะ ถ้าเราสามารถทำ output ได้มากกว่า 3 ครั้ง มันจะขับเคลื่อนความจำค่ะ จากความจำส่วนย่อยไปเป็นความจำที่อยู่ในคลังสมองสมบูรณ์ และท่านก็จะจำได้นาน แต่ถ้าไม่ใช้เลยใน 1 วันค่ะ ความจำหายไปเลยค่ะ 74% เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่พออ่านปุ๊บเราต้องเล่าให้คนอื่นฟัง และสุดท้ายค่ะ ก็คือการทบทวน ทบทวนเนี่ยมันมีเทคนิคค่ะ คุณชิองบอกว่าเวลาเราทบทวนเนี่ยเราต้องทบทวน 1 3 7 ทบทวน 1 ครั้ง ท่านจะได้ความจำเพิ่มขึ้น 3 ครั้ง และเมื่อไหร่ที่ทบทวนในระยะเวลา 7 วัน หรือ 1 สัปดาห์ หรือมีการทบทวนบ่อยครั้ง ความจำนั้นก็จะถูกฝังลึกเข้าไปในหน่วยความจำของท่าน สังเกตง่ายๆค่ะ ถ้า 1 อาทิตย์เราไม่ได้มีการจดบันทึกเลย เราจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราทำอะไรไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หรือเราทานอะไร แต่ถ้าหากเราจดสิ่งสำคัญเหล่านั้นนะคะ มันจะเก็บเข้าไปในคลังความจำที่ลึกที่สุด แล้วมันก็จะอยู่กับท่านได้นานตราบนานเท่านานค่ะ หนังสือเทคนิคจำแบบไม่ต้องจำของคาบาชิวะชิองเนี่ยค่ะ ถ้าถามว่าเอามาใช้ในการทำงานยังไง จะเรียนว่าการที่กำกับทางงานทางด้านนโยบาย และงานด้านแผนแล้วก็งานด้าน HR ที่มีเทคนิคหรือมีองค์ความรู้ใหม่ๆ การจะนำองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาใช้เนี่ยค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องจัดเก็บความรู้อย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่เราความรู้มาค่ะ สิ่งที่จำเป็นก็คือเราจะต้องรีบถ่ายทอดตามที่หนังสือบอกนะคะ รับมาและส่งออกก็จะทำให้การจำเนี่ยมีระบบมากขึ้น การถ่ายทอดเนี่ยค่ะจะเป็นการจัดระบบความคิด ซึ่งหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันจะเป็นการดึงความจำจากส่วนที่ลึกที่สุดเนี่ยแหละค่ะออกมาใช้ เราก็จะถ่ายทอดให้น้องๆฟัง มันจะมีรูปแบบการถ่ายทอดหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอนงาน การบรรยายเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีการบรรยายที่จะต้องถ่ายทอดองค์ความรู้อยู่หลายครั้ง รวมถึงในกรณีที่มีการประชุมหรือการสัมมนาที่เราจะบอกเล่าถึงเทคนิคต่างๆ ที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ เพื่อให้น้องๆเนี่ยรับไปแล้วก็นำเทคนิคเหล่านั้นไปใช้ แล้วก็หลังจากการทำงานในแต่ละวันค่ะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเราจะต้องจดบันทึก ตามที่หนังสือบอกเลยค่ะ จดว่าแต่ละวันที่เรามีภารกิจเนี่ยเราทำงานอะไรไปบ้าง แล้วก็แพลนงานสำหรับวันรุ่งขึ้น รวมทั้งมีการจดไดอารี่ประจำวันถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้องค์ความรู้ที่เราได้รับประสบการณ์ที่เราได้รับ ทั้งจากทางตรงทางอ้อม รวมทั้งเกิดประสบการณ์จากการอ่านเนี่ยค่ะ เก็บเข้าไปในหน่วยความจำแล้วเราก็จะสามารถดึงมาใช้เมื่อถึงเวลาที่ต้องการได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ มาใช้บริการห้องสมุดค่ะ เปิดใช้บริการแล้วนะคะ ชั้น 9 ส่วนกลาง การอ่านค่ะ ช่วยหลายอย่าง ช่วยทั้ง เพิ่มพูนประสบการณ์ความรู้ แล้วก็ช่วยให้เราค้นพบตัวเองด้วยค่ะ พบกันที่ชั้น 9 นะคะ หอสมุดรัฐสภาค่ะ